เปิดไอเทมลับในการรักษารอยแดง หาได้ในร้านขายยาค่ะ โอ้ยรอยแดงเนี่ยนะคะ หรือว่า PIE Post Inflammatory Erythema ค่ะ ดรีมเบื่อมากเลย เบื่อ เบื่อเพราะอะไรรู้ป่ะ คือดรีมทำงานเรื่องแบบหลุมสิวไงคะ โปรแกรมหลุมสิวของหมอดรีม tie-in กันสักครู่นึงนะคะทำอะไรบ้างล่ะ 1. ทำศัลยกรรมเล็กค่ะ ก็คือ Dream Scar Revision ค่ะ ตกแต่งแผลนะคะ แบบหลุมต่อหลุมเลย ตัดพังผืดที่อยู่ใต้ร่างแผลนะคะ แล้วก็ตกแต่งขอบแผลแผลที่มันบิดอยู่อย่างนี้นะคะ เป็น boxcar ขงุกขงิกอย่างนี้ กลายไปเป็น rolling scar สวยๆ ได้ค่ะ จากหลุมสิวเกรด 4 นะคะ เราคาดหวังว่าอยากจะให้มันพัฒนามากลายเป็นเกรด 2 นะคะ หรือ 1 ได้ยิ่งดีค่ะ 2 คือ resurfacing ค่ะ ด้วย nano fractional radio frequency ค่ะ เป็นเครื่องมือที่เราทำให้เกิดแผลค่ะ เกิดแผลที่ผิว แล้วก็มีการสร้างผิวขึ้นมาใหม่ทดแทนบาดแผลนะคะ เมื่อบาดแผลที่เครื่องมันสร้างสวยไง ทีนี้ผิวที่ขึ้นมาใหม่ก็เลยสวยตามบาดแผลค่ะ และก็ 3 ก็คือการใช้ biomedical technology from cells and product นั่นเองค่ะ คือเทคโนโลยีชีวภาพที่ได้จากเซลล์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราเอามาใช้ตรงนี้รักษาแผลเป็นกันนะคะ แล้วยังไงคะดรีมบอกคนไข้เสมอเลยค่ะ ว่าการรักษาไม่ได้สามารถทำให้หลุมสิวนะคะ มันแบบ vanish ค่ะ หายไปเลย หายแล้วไปกับตาเลยเหมือนหมอดรีมเสกปิ้งนะคะปึ้งจับไม่ได้เลยว่าเคยมีแผลตรงนั้นมาก่อน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราแค่ลดความรุนแรงนะคะของแผลเป็นนะคะ ในระดับเกรด 4 มันคือแย่สุดไง เอามือไปถากนะคะ แผลก็ยังคงรูปขงุกขงิกอยู่อย่างนั้นเลย ว่าแต่งหน้าหรือว่าเส้นขนบางๆอะไรมันก็ปิดไม่มิดค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เราคาดหวังว่าเราสามารถรักษากันมาได้เนี่ยค่ะทำไอ้3กระบวนการเนี่ยซ้ำๆๆๆนะคะ จนทำให้มันเป็นหลุมสิวเกรด2หรือเกรด1ได้อะอันนี้คือเป้าหมายของเราค่ะ เราทำได้แค่นั้นแหละ แล้วเกรด2เกรด1คืออะไรคะ เกรด2เกรด1ก็คือว่ามันก็จะเป็นแบบเหมือน rolling scar แบบเบาๆอะค่ะ เป็นหลุมสิวแบบเป็น wavy line อะค่ะ ดูเป็นคลื่นๆ คือถ้าแบบไม่เอาแสงไปตกกระทบส่องอะหูมองไม่เห็นหรอก แต่งเครื่องสำอางนะคะ ปิดมิดเลยค่ะ นั่นคือเกรด 2 ค่ะ และเกรด 1 ก็คืออะไร นี่ไง หัวข้อคลิปนี้ไง PIE Post Inflammatory Erythema นั่นเองค่ะ ก็คือภาวะรอยแดงอะที่ดรีมบอกไปว่าการรักษาหลุมสิวนะคะ มันคือการย้อนรอยค่ะ การย้อนรอยว่าในตอนช่วงแรกที่เราเป็นสิวอักเสบใช่ไหมแล้วแบบแผลจากสิวอักเสบอะมันไม่สวยไง มันก็เป็นเหมือนแม่พิมพ์เป็น molding ไง และสเต็มเซลล์เรานะคะ มันก็จะจดจำค่ะว่าไปเกาะเกาะเกาะตามแผลตรงนั้นนะคะ สร้างเนื้อมาแบบตามมีตามเกิด อุดแผลตรงนั้นนะคะ ได้แบบขงุกขงิกตามบาดแผลนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามารักษาหลุมสิวกันนะ ด้วย 3 เทคนิคของหมอดรีมเนี่ย มันก็จะเป็นการย้อนรอยค่ะ ที่ทำให้เกิดแผลใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องเป็นแผลสวยๆ เพื่อให้เกิด molding สวยๆ สเต็มเซลล์เราก็จะจดจำแบบสวยๆ และสร้างเนื้อใหม่ให้เราแบบสวยๆค่ะ นี่คือไอเดียถูกไหมแต่การย้อนรอยเนี่ยนะคะจำได้ไหมว่าตอนเป็นสิวเราเป็นไงคะเป็นสิวหลังจากเป็นสิวเสร็จปั๊บมันก็เป็นรอยแดงพอไปนานๆปั๊บเป็นรอยดำแล้วพอนานอ่ะนานมากเลย 4 5 6 เดือนอ่ะโอ้ยกว่ารอยดำจะจางหายค่ะเราจำเป็นจะต้องโดนย้อนค่ะโดนย้อนปฏิกิริยานั้นอีกหนึ่งรอบดังนั้นเวลาที่คุณนะคะมารักษาหลุมสิวทีไรคุณจะต้องเดินผ่านค่ะขวากหนามตรงเนี้ยย้อนรอยค่ะมีรอยแดงและรอยดำได้ค่ะเพราะนี่คือหลุมสิวเกรด1 PIE และ PIH เพราะอะไรคะเพราะว่ากระบวนการที่เรารักษาหลุมสิวกันนะคะมันคือการที่ว่าเราสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาแทนที่เนื้อเก่าถูกปะเนื้อใหม่ฟังดีๆเนื้อใหม่เนื้อใหม่นะคะหรือว่าเซลล์ใหม่เนี่ยนะคะมันจะไปต้องใช้หลอดเลือดค่ะหลอดเลือดมันเลี้ยงไงเพราะว่าถ้ามันไม่มีหลอดเลือดเซลล์อยู่ไม่ได้เซลล์ตายนะคะหลอดเลือดมันจะเป็นทำหน้าที่เป็นเส้นทางคมนาคมในการขนส่งทั้งออกซิเจนนะคะแล้วก็อาหารสารต่างๆที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของเซลล์ growth factor อะไรต่างๆนี่ไงไซโตไคน์เอยอะไรเอยค่ะแล้วก็นำของเสียที่เซลล์มันสร้างค่ะเอาออกไปกำจัดนะคะ ทีเนี้ย พอมันมีหลอดเลือดใหม่ค่ะเลือดมันก็จะต้องแบบสูบฉีดดีมากเลยใช่ปะมันก็เลยเห็นเป็น รอยแดงไง รอยแดงมันเกิดมาจาก dilated blood vessel ค่ะก็คือ หลอดเลือดมันขยายก็เลยทำให้เห็นสีเลือดมันชัดเจนอยู่ตรงใต้ผิวตรงนั้นค่ะไอ้พวกรอยดำอ่ะ PIH นะคะ Post Inflammatory Hyperpigmentation เนี่ยนะคะ Dream ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันง่ายมันมีวิธีการจัดการได้มากเลยค่ะทาพวกกรดผลัดเซลล์ผิวเอยนะคะทามันไปหรือมีตังหน่อยก็ไปฉีดพวกกลุ่มยาเมโสสลายเม็ดสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเร่งปฏิกิริยามากขึ้นหรือ ถ้าผ่านพ้นช่วงระยะเวลาอักเสบไปแล้วอยากจะไปเสียตังค์ทำเลเซอร์อะไรอะ Pico เอยหรือ Q-switch เอยก็ทำได้ไงค่ะมันมีวิธีหลายหลายอย่างให้ได้แบบจัดการกับมันและพวก PIH พวกเนี้ยมันมักจะแบบไม่ถาวรนะคะเดี๋ยวมันก็หายเพราะว่า เท่าที่ดิสังเกตนะคะมันไม่ได้เกิดจากการที่แบบเซลล์เดี้ยงอะค่ะ เม็ดสีตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นมาเข้มขึ้นมันไม่ได้เกิดจากการที่เซลล์มันพิการมันสร้างเม็ดสีผิดปกติอะไรออกมามันเกิดจากการแค่กระตุ้นเพราะ อีเวนต์เนี้ยอีเวนต์ที่ว่ามันเกิดแผลแล้วมันเลยทำให้เม็ดสีมันสร้างเยอะเกินเพื่อที่จะ protect ผิวเราอะค่ะไม่ให้ไวต่อแสงมันเลยกระตุ้นมาแบบสร้างเข้มเกินอะซึ่ง melanocyte ตัวนั้นนะคะมันยังไม่ผิดปกติมันยังเป็นตัวปกติอะเดี๋ยวพอถ้าเกิดว่าเรานะคะ ชะล้างไอตัวเม็ดสีเมลานินที่มันเกาะตรงผิวตรงนั้นเราให้มันเข้มๆอะออกไปลด generation ใหม่ขึ้นมามันก็ไม่สร้างดำแล้วค่ะมันไม่เหมือนพวกกลุ่มแบบฝ้ากระอะไรพวกนั้นไงอันนั้นน่ะเซลล์เขาเดี้ยงไงนะคะ ทีเนี้ยดรีมก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่อง PIH มากนะคะเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันทำได้หลายอย่างแก้ได้หลายอย่างมากเลยแต่สิ่งที่แบบเบื่อก็คือ PIE เนี่ยแหละ PIE คือดรีมบอกคนไข้ว่าทำใจ ทำใจเลย ถ้าเกิดแบบว่าเราอยากจะได้เนื้อใหม่งอกขึ้นมานะคะ เราจะไม่จะต้องสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาเลี้ยงเซลล์ค่ะ ร่างกายเราจะสร้างอะไรตรงเนี้ยมาเอง ซึ่ง base ตรงก้นแผลของคนไข้มันจะเป็นสีชมพูแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งเราจะต้องแลกอะค่ะ ต้องแลกมากับการที่ว่าก็ได้เนื้อใหม่มาไง ก็ต้องได้หลอดเลือดใหม่มาด้วยนะคะ มาเลี้ยงเซลล์ด้วยค่ะ ว่าเราไม่สามารถทำให้หลุมสิวหายได้เลย 100%ไง อย่างเก่งเนี่ยหลุมสิวอะมันก็ทำได้เป็นเกรดหนึ่งไง ซึ่งหลุมสิวที่มันแบบเติมเต็มมามากขึ้น และเราแลกมากับการที่เราต้องมี PIE หรือ PIH นะคะดรีมว่ามันก็คุ้มนะ ตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม ถ้ามันเป็นแค่สีเนี่ย แต่งเครื่องสำอางกบปิดมิดเลย แลกมากับแผลที่มันดูดีขึ้นในระบบของเชิงแบบ3มิติอะเพราะงานเม็ดสีมันเป็นเรื่อง2มิติไง แต่แบบไม่ได้อะหนูแบบต้องหน้าสดนะหมอ หนูอยากดูดีแบบหน้าสดหนูก็ต้องดูดีนะคะ แล้วนี่เราจะทำอะไรกันบ้างคะ ก็คือดรีมเคยทำคลิปแล้วล่ะประมาณนี้แหละว่าเราทำอะไรได้บ้างในการลบ PIE นะคะ เราจะไม่ซ้ำรอยคลิปนั้นค่ะ คือคลิปนี้มันจะเป็นเรื่องของเต้นแต่เปิดไอเทมลับค่ะตึ๊ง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 พอค่ะ ให้ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเขาขายโฆษณานะคะ มันก็ลำบากหน่อยเนาะ คืออันเนี้ยหมอดีไม่มีขายค่ะ อยากได้ก็ไปหาซื้อเองนะคะ คือมันเป็นยาค่ะ ยาที่เรานะคะใช้ในการรักษาสิวนะคะ หรือว่าใช้ในการรักษาพวกฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนี่งานวิจัยบอกว่าลบรอยแดงก็ได้ PIE มันคือ Azelaic Acid นั่นเองค่ะ ชื่อการค้าก็คือ <laughs> เพราะว่า 1 สามารถช่วย anti-inflammatory effect ค่ะ ก็คือมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบไงคะ ที่เราบอกว่าเราแบบทำให้เกิดแผลอีกรอบนึงมันก็มีการอักเสบกระบวนการอักเสบใน wound healing process ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถูกไหมล่ะคะ azelaic เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ลดปฏิกิริยาการอักเสบ เนื่องจากว่ามันไปต้านฤทธิ์ค่ะ กับพวกสารกลุ่ม pro inflammatory effect อันได้แก่ interleukin 1 beta tumor necrosis factor alpha และก็กลุ่มพวกอนุมูลอิสระ ROS นะคะ หรือว่า Reactive Oxygen Species ทั้งหลายค่ะ เขาท้าพิสูจน์กันมาแล้วค่ะ ในงานวิจัยว่าถ้าเราใช้ตัว Azelaic Acid นะคะ ไปทาภายหลังค่ะ ภายหลังกระบวนการที่สิวมันหาย แต่ว่ามันทิ้งรอยแดงไว้ PIE อะค่ะ มันจะทำให้ภาวะตรงนี้มันมีความแดงลดลงช้าก่อนนะคะ แต่สำหรับดรีมเองดรีมไม่รู้ว่าคุณหมอคนอื่นเขาว่าไงนะ แต่สำหรับหมอดรีมอะค่ะ เวลาที่ดรีมให้คนไข้นะคะ start up azelaic acid ดรีมจะบอกว่าขอ 7 วันเป็นต้นไป หรือ 14 วันเลยอะหรือบางคนนะคะที่แบบว่า แดงแสบนะคะ ยังดูระคายเคือง เราจะ postpone ค่ะ คือพักน้อง azelaic acid เอาไว้ก่อนนะคะ รอก่อนค่ะ รอจนแบบทุกอย่างอะสภาวะที่มันดูอักเสบอะดูระคายเคืองตรงนี้มันสงบลงซะก่อนค่ะ อ้าวหมอเมื่อกี้หมอบอกว่าต้านการอักเสบใช่หรอ แล้วไม่หมอให้หนูทาเลยอะคือมันงี้ ถ้าเธอไม่เคยทานะ azelaic acid มันคันมากเลยค่ะ มันยุกยิกยุกยิกยุกยิกนะคะ แบบอยากเอามือเกาหน้าแบบนั้นเลยค่ะ เวลาที่ดรีมทานะคะ กับตัวเองเนี่ยดรีมจะต้องแบบโบะตัวครีมมอยเจอไรเซอร์ของตัวเองอะ <laughs> ที่มันเป็นแบบ occlusive moisturizer หนาๆโบะแบบเหมือน sleeping mask อะโบะพับไปเลยค่ะ มันจะลดอาการคันได้มากเลยนะคะ เนี่ยมันคันมากเลยค่ะ ดังนั้นแล้วดรีมจึงบอกว่าไม่อยากให้เอามาทาในช่วงที่ร่างกายมันกำลังอักเสบแผลมันกำลังเปิดอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ควรเนาะ อันนี้คือสไตล์ของดรีมเองนะคะดรีมจะให้คนไข้ทาแบบหลังประมาณ 7-14 วันไปแล้วอะที่เขาแบบผ่านพ้นช่วงแสบช่วงอะไรนั้นไปแล้วนะคะ 2. Reduce vascular inflammation เรารู้อยู่แล้วนะคะ บอกไปแล้วว่า PIE รอยแดงมันเกิดจากการขยายของหลอดเลือดค่ะ หลอดเลือดมันเลี้ยงกันตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ ทีเนี้ยไอ้เจ้า azelaic acid จะไม่สามารถค่ะเป็น vasoconstrictor ค่ะ หรือว่าทำให้หลอดเลือดที่มันขยายอยู่นั้นหดตัวได้นะคะ จากการที่แบบไปกระตุ้นกล้ามเนื้อเรียบของหลอดเลือดปุ๊บอย่างเงี้ยทำไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ก็คือว่าเขาช่วยค่ะ ในเรื่องของการที่ว่าถ้าหลอดเลือดมันอักเสบอะไรเงี้ยมันจะช่วยลดปฏิกิริยาได้ เพราะจะไประงับการส่งสัญญาณการเกิดกระบวนการอักเสบตรงนี้ค่ะ ของหลอดเลือดนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้เมื่อหลอดเลือดนะคะ มันไม่อักเสบค่ะ พวกรอยแดงต่างๆ มันก็จะลดลง มันก็คือเป็นผลทางอ้อมนั่นเองค่ะ 3. Antioxidant ค่ะ azelaic acid นะคะ มีหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ คอยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว ROS scavenger อะอนุมูลอิสระทั้งหลายที่มันทำให้เซลล์ของเราค่ะ เกิด oxidative stress หรือเกิดภาวะตึงเครียดนะคะ ซึ่งตรงนี้เองแหละค่ะ ผลเอฟเฟกของมันก็จะทำให้เซลล์ของเราค่ะ มันสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ดีในช่วงขณะที่แผลมันกำลังเยียวยารักษาตัวเอง 4. Normal keratinization and microbiome ค่ะ เนี่ย เคยได้ยินไหมว่า azelaic acid อะมันรักษาสิวได้ นี่มันคือเอฟเฟกรองลงมานะคะที่ความประโยชน์ไง แหมรักษารอยดำรอยแดงก็ได้นะ และแถมยังเป็นผลัดเซลล์ผิว ช่วยรักษาสิวก็ได้ด้วยเพราะว่ามันออกฤทธิ์ต่อเจ้าเชื้อแบคทีเรียค่ะ ที่ทำให้เกิดสิว P. acne ไง และในส่วนกระบวนการเยียวยารักษาแผลนะคะ azelaic acid ก็ยังช่วยให้ keratinocyte differentiation ค่ะ ก็คือไอ้เจ้าเซลล์ผิวหนังของคนเราค่ะ มันจะต้องมีเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ วิวัฒนาการเติบโตค่ะ เป็น keratinocyte ตัวเต็มวัยนะคะ ที่ก่อร่างสร้างเป็นผิวโครงสร้างที่แข็งแรงให้กับเราได้ค่ะ เนี่ยแหละ azelaic มีส่วนช่วยใน process การ differentiation ซึ่งก็แปลว่าอะไรอ่ะ ก็ผิวเกิดใหม่ของเรามันก็จะทำได้ดียิ่งขึ้นไง 5 Skin Barrier Repair มาอยู่แล้ว Skin Barrier ฟังเบื่อและในโฆษณา Skin Care ก็เยอะรู้จักและ Skin Barrier คือ Stratum Corneum ค่ะ ชั้นหนังกำพร้านอกสุดเลยค่ะ ที่เราเรียกกันว่าเป็นกำแพงผิวเป็นด่านป้อมปราการแรกนั่นเองค่ะ เพราะการออกฤทธิ์ของ Azelaic Acid นะคะ มันคือกรดผลัดเซลล์ผิวไงค่ะ มันก็เลยทำให้เซลล์ turnover rate นะคะของ epidermal cell ตรงนี้นะคะ มันทำได้อย่างเป็นปกติอะเพราะว่าคนเราค่ะ ผิวคนเรามันจะเป็นจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ สร้างไอ้ตรง 5 ชั้นของหนังกำพร้าค่ะ ชั้นล่างสุดนะมันเป็นชั้นที่เซลล์มีชีวิตอยู่ไงคะ มันก็จะดันตัวเองขึ้นไปค่ะ ทดแทนชั้นบนไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรแบบนี้ค่ะ ในตอนสาวๆอ่ะตอนหนุ่มๆสาวๆอ่ะนะ ตรงเนี้ยมันสั้นมันสั้นกำลังพอดีอ่ะ หน้ามันก็เลยใสปิ๊งตลอดเวลาไง แต่พอแก่ตัวลงค่ะ อุ๊ย มันกลายเป็นยาวนานค่ะ พอมันยาวนานปั๊บออกกว่าจะผลัดทีนึงนะคะ หน้าเราก็เก็บซากปรักหักพังอะไรไว้เต็มอะค่ะ หน้ามันก็เลยหมองคล้ำไม่สดใสนะคะ เซลล์ผิวที่มันตายแล้วสะสมทับถม เพราะไม่ได้มาทำโปรแกรมผิวย้อนวัยกับหมอดรีมอะ <laughs> ทำ resurfacing บ้างอะไรบ้างนะหรือเนี่ยเข้าเรื่อง azelaic acid ต่อค่ะ คือเราไม่เคยได้ใช้กรดผลัดเซลล์ผิวอะไรเลยค่ะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้แหละสะสมซากปรักหักพังเอาไว้ ผิวหน้าเราก็เลยไม่ bright ไม่สดใสนะคะ ทีนี้ตัว azelaic acid ค่ะ มันก็จะมีการออกฤทธิ์ที่เป็น keratolytic ค่ะ และก็ comedolytic ได้ด้วยนะสิทำให้เซลล์ผิวเก่าๆเนี่ยนะคะ มันถูกแตกสลายพันธะออกไปค่ะ แล้วก็หลุดลอกออกไปนะคะทำให้เราเนี่ยมีผิวที่มันสดใสเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การเกิดสิวอุดตันอะไรเงี้ย มันก็จะลดลงด้วยค่ะ ทีนี้เราจะทา azelaic acid นะคะ เพื่อการลดรอยแดงอย่างไรกันดีค่ะ อย่างต่ำอะค่ะ 3-6 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็อาจจะยาวนานไปถึง 3-6 เดือนเลยค่ะ ก็อาจจะใส่ลงไปใน skincare routine เราเลยก็ได้นะคะดรีมเองนะคะดรีมจะแนะนำให้คนไข้ใช้ตอนกลางคืนค่ะ กลุ่มผลัดเซลล์ผิวดีไม่รู้แหละโบยให้เป็นกลางคืนทั้งหมดเลย เพราะว่าแดดมันแรงอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าคนไข้คนนั้นเขาจะผิวจะก้านแดดอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทากันแดดจะเพียงพออะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้อะค่ะ เอาเป็นว่าทากลางคืนเลยก็แล้วกันค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการ ทำปฏิกิริยากับแสงแดดดรีมก็จะเริ่มให้คนไข้แบบทาน้อยๆก่อนทาแบบหลังทำหัตถการอะไรเงี้ยให้มันสงบก่อนนะคะ ประมาณสัก 1-2 วิแล้วค่อยเริ่ม skin ทาเนี่ย azelaic acid ทาลงไปเนี่ยแหละค่ะ เวลาเราทาเนี่ยก็อาจจะทาแบบเฉพาะจุดก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็พอหน้าเราเริ่มด้านค่ะ <laughs> เริ่มชินแล้วไม่ค่อยคันยุกยิกเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็เริ่มทาบางๆ บริเวณที่มันเป็นรอยคล้ำอะไรทั่วๆหน้านะคะ เพื่อเอฟเฟกต์ในการผลัดเซลล์ผิวไปด้วยเลย และหลังทานะคะดรีมก็ใช้คนไข้อะโบะครีมของดรีมนี่แหละ ครีมนะคะที่มันเป็นเนื้อแบบ occlusive moisturizer สามารถ film forming ได้กักเก็บความชุ่มชื้นได้อย่างเงี้ยพวกนี้มันจะปลอบประโลมได้ดีค่ะ คือโบะถ้าอยากใช้แบบแนวหมอดรีมใช้ก็คือโบะมันเหมือน sleeping mask อะโบะให้แบบตอนตื่นเช้ามาล้างหน้าแล้วหน้าเมือกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะช่วยลดการ side effect ที่ระคายเคืองของตัว azelaic acid ได้เยอะมากเลยค่ะ เพราะ azelaic acid นะคะ เราจะต้องใช้แบบประมาณโดสสูงอะค่ะ 15-20% ค่ะ นี่คือ concentration หรือว่าความเข้มข้นของตัวยาเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เห็นผลในการรักษาในด้านของรอยแดงและรอยดำฝ้ากระจุดด่างดำอะไรได้อะต้องใช้เยอะค่ะ ดังนั้นเมื่อเราใช้ความเข้มข้นสูงมันก็จะมี side effect ที่สูงหน่อย แล้วก็แก้เกมได้โดยการนี่แหละ ก็โบะไปสิคะ moisturizer ที่มันถูกต้องน่ะ และตอนเช้าค่ะ skincare routine ตอนเช้าก็ต้องมีกันแดดค่ะ กันแดดก็ต้องเข้านะคะ อันนี้มันจำเป็นอยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ คนไข้ที่ทำโปรแกรมหลุมสิวแล้วก็ผิวย้อนวัยของหมอดรีมต้องทำ resurfacing ไง เกิดแผลอะไรงี้ใช่ไหมคะ ช่วงที่ดูแลผิวในช่วงแรกเนี่ยดรีมบอกเลยค่ะว่ากันแดดอย่างเดียวไม่พอ อุปกรณ์กันแดดด้วยค่ะ จะหมวกจะร่มจะใส่แมสช่วยหรืออะไรช่วยปิดบังไปอะค่ะ ก็เอาเลยค่ะ จัดเต็มเลยนะคะ แต่ก็คงไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าใส่หมวกไอโม่งนะคะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยและนี่คือสิ่งที่สกินแคร์นะคะ หรือว่ายาทาแบบ topical use พอจะช่วยคุณได้ค่ะ อื่นๆก็จะมีพวกกลุ่มเลเซอร์เคยพูดไปแล้วล่ะค่ะ V-Beam Dual Yellow อะไรใดๆอะไรพวกนี้นะคะ มันก็สามารถทำให้ vasoconstrict ค่ะ หดตัวค่ะ หลอดเลือดมันหดตัวได้ เลือดมันก็จะแบบว่าเลี้ยงไปเลี้ยงตรงนั้นน้อยลง หรือว่าพอเลี้ยงน้อยลงเสร็จปั๊บก็ดู จางลงไงรอยแดงจางลง แต่ว่าพวกนี้มันก็จะไม่ถาวรไงคะ เพราะว่า องค์ประกอบเคมีอะไรต่างๆนานาสารสื่อระหว่างเซลล์กลุ่มพวกนี้มันจะทำให้หลอดเลือดของเรามัน vasodilate ได้อีกรอบหนึ่งค่ะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นวิธีที่ไม่ได้ถาวรค่ะ จะทำได้ก็ทำเลย มีตังก็ทำค่ะ ก็สำหรับ azelaic acid คือว่ามันเป็นวิธีง่ายๆอ่ะที่คุณแบบว่าเดินเข้าร้านขายยา คุณก็สามารถไปซื้อมาทาได้ ในส่วนของรอยแดง PIE หรืออะไรเงี้ย คุณก็ต้องทำใจไป เพราะว่ามันเป็น รอยโรคนะคะ หรือว่าสิ่งที่ มันยากจริง <laughs> มันไม่หาย แต่ดรีมว่ามันคุ้มค่าไงคะกับการที่ว่าคุณแลกมาค่ะ กับการที่ว่าเรามีเนื้อใหม่ออกมา เรามีผิวใหม่ที่มันเติมเต็มมากขึ้น ผิวของตรงแผลหลุมสิวเราบิดน้อยลงอะค่ะ ตัวรอยแดงมันมีมา เดี๋ยวมันก็จางหายได้เองในอนาคต แต่มันจะต้องใช้เวลาแบบยาวนานมากๆ ส่วนจะหายได้ 100% กลับไปเหมือนสีผิวเนื้อปกติหรือไม่ปกตินั้นนะคะ อันเนี้ยมันก็บวกลบกันไปในแต่ละคนค่ะ แต่ถ้ามันไม่หายเลยนะคะ มันก็มีตัวช่วยนี่ค่ะ Azelaic acid ค่ะ